วันนี้นะคะ เราจะพามาชมเส้นทางท่องเที่ยวคลองบางสนกันค่ะ เราไปดูชื่อแต่ละคนกันเลยค่ะ
บัวค่ะ สวัสดีค่ะ มะนาวค่ะ เป็นคนสวยค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ ชื่อแอมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิตาค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อต้นหนาวนะครับ
เมย์ค่ะ
หงค่ะ
งั้นเราไปกันเลยดีกว่าครับ
ไป
สวัสดีครับเด็กๆครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะพามาลุงประยูรจะพามาเที่ยวแปลงนาข้าวเหลืองปะทิว นะครับ นี่เป็นแปลงนาข้าวเหลืองปะทิวของลุงทำมาตั้ง นานแล้ว ตั้งประมาณ10 กว่าปีแล้ว ตรงนี้พื้นที่ทั้งหมด10 กว่าไร่ ลงข้าวเหลืองปะทิวทั้งหมดเลย
ค่ะ คุณลุงคะคือหนูอยากทราบว่าทำไมข้าวนี้ถึงเรียกว่าข้าวเหลืองปะทิวเหรอคะ
ข้าวเหลืองปะทิวมันมีประวัติอะครับมีประวัติ ตั้งแต่ปี 2340 มันมีถิ่นกำเนิดที่ปะทิว คือที่บริเวณที่นี่ทั้งหมดเลย แล้วก็ ลุงก็ไปเจอบทความเล็กๆเมื่อปี 49 นะครับเป็นบทความว่าข้าวเหลืองปะทิวมีถิ่นกำเนิดที่อำเภอปะทิว ลุงก็เลยทำโครงการปะทิวเหลือข้าวเหลืองปะทิวคืนถิ่นตั้งแต่ปี 49 นั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน
ครับแล้วข้าวเหลืองปลาทิวเนี่ยมันมีลักษณะเด่นกว่าข้าวอื่นๆยังไงครับ
ข้าวเหลืองปะทิวมันมีลักษณะเด่นคือมันมีเปอร์เซ็นต์อะไมโลสสูง และเปอร์เซ็นต์น้ำตาลต่ำ เปอร์เซ็นต์น้ำตาลต่ำเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวาน โรคพวกนี้เป็นโรคความดัน สำหรับคนเป็นโรค จุดเด่น
แล้วคือข้าวเหลืองปะทิวเนี่ยมัน มีเกี่ยวกับเรื่องโรคด้วยแล้วมันเหมือนกระท่อมไหมคะ
มันก็ใกล้เคียงอะครับกระท่อมของจังหวัดชุมพรน่ะเห็นว่ามี เปิดเป็นยารักษาโรค ที่เกี่ยวกับไอ้โรคเบาหวานโรคความดันโลหิตพวกนี้ นี่เป็นกระท่อมก้านแดงชุมพรแท้นะครับ
ข้าวเหลืองปลาทิวเนี่ยมันสามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้ไหมครับ
อ๋อข้าวเหลืองปะทิวสามารถแปรรูปเป็นแป้งแล้วก็เอามาทำเป็นประเภทเส้นจะดีที่สุด เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเหมือนเส้นขนมจีน มันเป็นให้แป้งสูงอ่ะเป็นเปอร์เซ็นต์แป้งสูงมันสามารถเอาผลิตมาเป็นเส้นได้เส้นจะเหนียวเส้นจะมีความหนึบ
กว่าเราจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนี่มันนานไหมคะ
ข้าวเหลืองปะทิวเป็นข้าวนาปีอะครับปีหนึ่งปลูกได้ครั้งเดียว ปลูกได้ครั้งเดียวนะ แล้วผลผลิต มันก็เป็นข้าวนาปีข้าวไวแสง ปีหนึ่งปลูกได้ครั้งเดียวไม่สามารถปลูกได้หลายครั้งในหนึ่งปีปลูกได้ครั้งเดียว
ต้องมีโอกาสสักครั้งแล้วเพราะว่าปีหนึ่งได้กินแค่ครั้งเดียวเนาะ
ใช่ น่าลองมากเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวคงจะได้ไปกินกันที่บ้านไม้ชายคลอง วันนี้จะได้ไปทานกันที่นั่นเลยเพราะที่นั่นจะเตรียมไว้ให้ทั้งเส้นก๋วยเตี๋ยว ข้าวที่เป็นข้าวเหลืองปะทิว ข้าวขาว
ครับ
ส่วนตัวได้ยินชื่อมานานแต่หนูไม่เคยลองกินที
เดี๋ยวคงจะได้ไปลองที่นั่นที่บ้านไม้ชายคลอง
น่าสนใจมากๆเลยครับ กว่าจะขึ้นได้ ต้นขนาดนี้นี่ใช้เวลานานไหมครับลุง
ต้นขนาดนี้ใช้เวลา30 วัน ต้นขนาดนี้30 วันข้าวเหลืองปะทิวถึงวันที่จะเก็บเกี่ยวได้ก็ประมาณ150 วัน การเก็บเกี่ยวของมัน ประมาณ5 เดือน เดี๋ยวมื้อเที่ยงเราเจอกันที่บ้านไม้ชายคลอง เดี๋ยวลุงจะไปทำเส้นก๋วยเตี๋ยวเพื่อ ที่ผลิตจากข้าวเหลืองปะทิว จะให้พวกหนูๆกิน ที่บ้านไม้ชายคลองเจอกันเที่ยงนี้ ครับ เชิญนะ
ท้องร้องแล้ว ครับเดี๋ยวต่อไปนะครับแล้วก็จะไปที่ภูตะอ้ายนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ
ที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่1ตำบลทะเลซับอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะคะชื่อนางสาวนุชนาสมตนค่ะก็เพิ่งดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านมาเป็นเวลา3 ปีนะคะก็ได้มาสืบทอดเจตนารมณ์ของ ท่านผู้ใหญ่ถนอมจินดาพรหมซึ่ง ท่านเป็นผู้ ดูแลป่าต้นน้ำพลูตาอ้ายเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วค่ะมีการบุกรุกผืนป่า ก็ได้ท่านผู้ใหญ่ถนอมเป็นคนทวงผืนป่าคืนมาแล้วก็ได้มีการตั้งชมรมอนุรักษ์ป่าต้นน้ำพลูตาอ้ายขึ้นมานะคะได้ร่วมกันดูแลป่าต้นน้ำให้ยังคงสภาพเดิมอยู่ แล้วก็ได้ทำการปลูกป่าเพิ่มขึ้น ที่ยึดมาได้ประมาณ39 ไร่นะคะก็รวมเป็น441 ไร่ที่ว่ามีอยู่ตอนนี้ ทีนี้ ความเป็นมาก็คือว่าป่าต้นน้ำที่เนี่ย ใช้หล่อเลี้ยง3ตำบลก็คือตำบลทะเลซับตำบลบางสนแล้วก็ตำบลชุมโคแต่ว่าจะไปจบที่คลองบางสนนะคะ
เหมือนกับ ฝายกั้นน้ำพุตาอ้ายเนี่ยครับมันมีประโยชน์ยังไงกับคนในชุมชน
ค่ะ อ๋อค่ะ
ที่เนี่ยครับ
ก็มีประโยชน์ในการ ชะลอน้ำนะคะแต่เนื่องจากว่าที่ตรงนี้ค่ะมันเป็นที่ที่ว่ารับน้ำมาจากป่าโดยตรงใช่ไหมคะมันจึงทำการ สร้างฝาย คือเราได้งบประมาณมาจากการสร้างฝายชะลอน้ำตรงนี้หลายภาคส่วนแต่เนื่องจากว่า เขาเรียกว่าอะไรมันรับแรงกระแทกมาจากป่าต้นน้ำเลยเพราะว่าเมื่อหน้าฝนเนี่ยมันจะมีน้ำมาจากป่าต้นน้ำเยอะจนมันอาจจะมีการ พังทลายลงไปบ้างเป็นบางส่วนแต่เราก็ยังคงสภาพของความเป็นธรรมชาติไว้โดยการได้งบประมาณมาจากหน่วยงานภาครัฐ ที่แบบได้มาแต่ไม่เยอะนะคะแต่ว่าหลายหน่วยงานแต่ว่าล่าสุดเนี่ยที่เราได้มาก็คือมาจากสภาองค์กรชุมชนของอำเภอปะทิว ได้มาทำให้มี เหมือนกับเพิ่งปรับปรุงแบบนี้ค่ะแล้วก็ตรงนี้ที่ตรงนี้คือจะมีเด็กนักเรียนมาทำการเล่นน้ำเพราะว่ามันเหมือนกับมีความเป็นธรรมชาติอยู่นะคะแล้วก็เด็กจะเล่นน้ำตรงนี้ได้โดยที่ไม่เกิดอันตรายค่ะ แล้วก็
น้ำตรงนี้นี่ไม่ได้ลึกมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ได้ลึกมากแต่ว่ามันเป็นการไหลผ่านลำธารนะคะเก็บไปเรื่อยๆแต่ว่าน้ำไม่เคยแห้งเลยนะคะจะมีซับอย่างนี้ทั้งปีค่ะ มีน้องคนไหนถามเพิ่มอีกไหมคะ
ผู้ใหญ่คะแล้ว สามารถกระโดดตอนนี้เลยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ที่ต่อไปที่เราจะมากันนะคะ ก็คือเตาน้ำตาลจากค่ะ เราจะไปดูกันนะคะว่าวิธีทำนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเราไปถามป้ากันเลยค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะถามว่าน้ำตาลจากนี่คือเราได้มาจากอะไรเหรอคะ
จากต้นจากที่ว่าพวกเด็กๆมาปลูกไว้ แล้วก็พอโตเราก็จะได้ตัวนี้มา
ก็คือเอามาเคี่ยวอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ มาเคี่ยวแบบน้ำตาลมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
รสชาติก็จะเหมือนน้ำตาลทั่วไปอย่างนี้เลยใช่ไหมคะหรือว่ามีจุดเด่น
แต่ว่าน้ำตาลจากเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์อยู่อย่างคือว่าเขาจะมีความเค็มของเขาอยู่ในตัวอยู่ เพราะว่าถ้าว่าอันเนี้ยเราลงตอนเช้า เราก็จะได้น้ำตาลที่สวย แล้วก็ไม่เปรี้ยว แต่ถ้าว่าเราลงสายมันก็จะมีติดเปรี้ยวหน่อยๆ แล้วก็ จะเคี่ยวยาก
เวลาเคี่ยวนี่เคี่ยวนานไหมคะแบบชั่วโมง
ประมาณ2 ชั่วโมง
ชั่วโมง
ค่ะ
ป้าครับเหมือนน้ำตาลจากเนี่ยครับมันสามารถเอาไปทำอาหารอะไรบ้างหรือว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างครับ
ก็ได้ทุกอย่างคือเราจะไปทำไปปรุงอาหารก็ได้ ถ้าว่าเราเคี่ยวเป็นไซรัปเป็นคล้ายๆน้ำผึ้งเราก็ไปทำชงกาแฟ แล้วก็จิ้มขนมปังคือที่ว่าเราชอบคือทานได้ แล้วก็ถ้าว่ามันเป็นที่ว่าเราเคี่ยวแล้วเป็นคล้ายๆเป็นน้ำตาลปึกหรือว่าเราหยอดเป็นโหลอย่างนั้นคือเราผสมอาหาร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าว่าเราทำเป็นน้ำส้มเราก็ไปทำอาหารได้อีกเหมือนกัน คือเราได้หมด
น่าสนใจมากเลยนะมันแบบมันไม่หวานโดดเกินไปใช่
มีความเค็มด้วย
อร่อยอะ
<laughs> ถ้าอร่อยได้อีกนะ <laughs> จัด รสชาติมันจะไม่เหมือนกัน อันนี้จะหวานเข้มข้นมาก
แปลว่าจะเหมาะแบบทำอาหารอะไรพวกนี้แหละ
ใช่ เราจะมาพาเด็กๆไปดูกันว่า น้ำตาลที่ว่าเราได้มาจากต้นแบบไหน แล้วก็ งวงแบบไหนที่เราได้มาเป็นน้ำตาลให้รับประทานกัน
เราไปดูกันเลย
เราไปดูกันเลย
ไปเลยปะ ตามกันมาเลยนะคะท่านผู้ชม
ตัดหมุงนี้ออก พอตัดหมุงนี้ออกเราก็จะปาดไว้ทิ้งไว้ให้หน้ามันให้ เยื่อน้ำตาลอ่ะมีน้ำไหลออกมาก่อนเพราะว่าถ้าเรารีบรออ่ะ น้ำตาลอ่ะมันจะไม่ออก มันจะร้อนความร้อนของมันอ่ะคือทำให้มันนั่นก่อน
อันนี้กินได้เลยไหมคะ
แล้วก็ ถ้าว่ามันเป็นหม่งแบบนี้ที่ว่ามันมีเนื้อเราสามารถทานได้เลยแต่ถ้าว่ามันเป็นน้ำตาลอ่ะมันก็จะอันตรายอยู่อย่างหนึ่งที่ว่ามันมีทั้งต่อแล้วก็ผึ้ง บางคนนี่แพ้มันก็อาจจะเป็นอันตรายต่อเด็ก
เด็กๆเคยทุบ
ใช่ไหมดูไหม
ผมอยากลอง
ลอง
คุณป้าคะแล้วเหมือนนี่เราทุบไปเพื่ออะไรอะ
เพื่อให้ใยมันน้ำมันมีน้ำแล้วก็ น้ำมันเดินอ่ะ
มันเดินมาตรงนี้
เหมือนมาว่าเรานวดใช่ไหมคะ
ใช่ ไง เรานวดมันอ่ะ
ป้าแข็งแรงแน่ๆครับทุกเช้ามาทำแบบนี้
เพราะอันนี้ ใช่วันละ50 ครั้ง 50 ครั้ง
โอ้
ขอบคุณมากเลยค่ะ
จ้า เนี่ยนะ
ไปไหนกัน
เรามาหาของอร่อยกัน ครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดลงเรือนะครับที่เราจะไปชมป่าโกงกางกันนะครับซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะไปถามคุณลุงกันนะครับพร้อมกันหรือยังทุกคน
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันดีกว่า
ไปเลย
สวัสดีครับคุณลุง
ผม อดีตผู้ใหญ่บ้านที่นี่แหละ แล้วก็เป็นประธานกลุ่มป่าชายเลนอยู่ เป็นกลุ่มอนุรักษ์โดยเฉพาะเรื่องป่าชายเลนที่เราปลูก ขึ้นมาตั้งแต่ปี 54 มาถึงปี 65 เนี่ย นี่คือป่าที่เราปลูกโดยสมบูรณ์แล้ว ในเนื้อที่ 100 กับ 4 ไร่ อันนี้สำเร็จแล้ว และยังมีข้างนอกอีก แล้วสองฝั่งคลองที่ลุงไปทำไปปลูกไว้ไปทนุบำรุงกันไว้เนี่ยเดี๋ยวหนูจะได้ไปชมที่นั่น เดี๋ยวลุงจะพาล่องเรือไปชมว่ามันมีความงามมันมีความอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนแล้วตอนนี้
คุณลุงคะแล้วป่าชายเลนนี่ก็จะเป็นพืชประเภทไหนบ้างเหรอคะ
มันมีหลายพันไม้จ้ะตั้งแต่กงกลางตะบูนหลุมพอน้ำ มีไม้ฝาด มีทุกอย่าง ที่เราหาได้แล้วมาปลูก
แล้วพวกสัตว์น้ำอะไรพวกนี้จะมีไหมคะ
มีตั้งแต่ ทุกอย่างตั้งแต่ปูสมแหมปูดำ ปลากระพง แล้ว เป็นสัตว์เล็กๆกับปลาตีนที่เขานิยมกันตอนนี้เยอะมาก
คุณลุงครับแล้วเหมือนกับต้นจากที่พวกผมไปมาเมื่อกี้ครับก็จัดอยู่ในป่าโกงกางที่นี่ด้วยใช่ไหมครับ
ที่นี่ด้วยครับเพราะว่าเราช่วยกันอนุรักษ์และปลูกของโครงการพระเทพไปเอาพันธุ์มาจากที่โน่นแล้วมาปลูกที่นี่
อ๋อ
จนบัดนี้สามารถ ทำได้แล้วเป็นน้ำตาลจากของเราแล้วหนึ่งเดียวในชุมพร คือลุงนี่แหละพาไปศึกษาดูงานที่โน่นและเอามาจากภาษีนครศรีธรรมราช จากปากพนัง
คุณลุงครับแล้วคือผมสงสัยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับว่าป่าโกงกางยังมีประโยชน์อะไรครับแล้วทำไมถึงต้องชื่อว่าป่าโกงกางครับ
อ๋อป่าโกงกางมันมีหลายเวชภัณฑ์นะหนู คือป่าโกงกางเนี่ยหนึ่งคือป้องกันลมได้เขาจะเป็นรากที่แน่นมาก แล้วดิน เขาจะเหนียวมาก ที่เขาขึ้นนะแล้วปูปลาอาศัยอยู่ได้โดยที่ว่าไม่มีใครแย่งเขาได้อันนี้สำคัญมากป่าโกงกางเนี่ยเป็นพระเอกในป่าชายเลนนะ นี่คือลุงจะพาลงเรือเด็กๆไปชมกัน
โอเคครับ ไปกันเลยดีกว่าทุกคน
แล้วเราจะลงกันตรงไหนอะคะคุณลุง
นั่งกันนะโอ้ เอาล่างชนกันนะน้องสาย
มาไปหาหอยกันดีกว่า เดี๋ยวระวังทุกคน
เรานี่สนใจปูไม่สนหอยนะ
เราจะรู้ได้ไงคะว่ามันอยู่ตรงไหน
เนี่ยมันล่อแบบเนี้ย ล่อปากมาเลย เนี่ยก่อนถ้าก่อนวันพระหอยมันจะล่อแบบเนี้ย ล่อปากให้เราเห็นแต่ถ้าไม่ใช่ก่อนวันพระมันก็จะอยู่ใต้ดินเราก็ต้องใช้ มีดกรีดเอา
เลยทำไม
อยากล้างเท้าอ่ะ อยากล้างเท้าอ่ะ
ใครมันล้างวะ
จากค่ะ
อ๋อจากใช่ไหมครับ ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาถึงปากอ่าวคลองบางสนแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับเราก็ได้ลงเรือนะครับจาก ป่าชายเลนนะครับ ก็ได้ล่องเรือมานะครับ แล้วก็ได้ชมป่าโกงกางนะครับ แล้วก็ได้ จับหอยนะครับ หอยพู่กันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ถึงปากอ่าวเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับของชาวประมงนะครับ ที่มีอาชีพ ประมงนะครับ
หลังจากที่เรานะคะได้ไปล่องเรือดูป่าชายเลนนะคะ ตอนนี้พวกเราหิวมากเลยค่ะ งั้นเราไปรับประทานอาหารกันเลยค่ะ ไปเลย ไป
แม่หิวไม่ไหว
ไปกัน
ครับหลังจากที่เรานะครับได้ไปทำกิจกรรมมาทั้งวันแล้วนะครับ เราก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านไม้ชายคลองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาฟังการเสนอสินค้าแล้วก็อาหารจากลุงโชคเลยดีกว่าครับ
ครับ สวัสดีครับเด็กๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ ไปเที่ยวกันมาบนเส้นทางคลองบางสน
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ปลายน้ำของคลองบางสนนะครับ ก็คือในรูปแบบของที่ท่องเที่ยวชุมชนนะครับ ก็เป็นโฮมสเตย์นะครับ วันนี้เรามีเมนูอาหารที่มาจากทรัพยากรธรรมชาติที่พวกเราได้ไปดูกันมานะครับ จากต้นน้ำสู่ปลายน้ำเห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นเมนูที่เราช่วยกันดูแลนะครับ ซึ่งก็จะเป็นทรัพยากรที่มาจากต้นน้ำเลยก็คือเรื่องอะไรครับ ข้าวเหลืองปะทิวใช่ไหมฮะ ก็คืออันนี้อยู่ที่ตัวกลุ่มชาวนานะครับ ซึ่งเขาก็จะผลิตในเรื่องของ ข้าวสารเป็นข้าวเหลืองปะทิวนะครับ แล้วก็แปรรูปมาเป็นเรื่องของผัดเส้นหมี่ น้องๆชิมกันยังครับ
ชิมแล้ว
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของผัดบะหมี่สูตรดั้งเดิมของคนที่นี่ของคนบางสนเรานะครับ ของคนปะทิวเราก็คือผัดเอาเส้นข้าวเหลืองปะทิวมาผัดเป็นแปรรูปเป็นบะหมี่ข้าวเหลืองนะครับ พอลงทะเลเป็นไงครับ เมื่อกี้เราล่องมาใช่ไหมครับ เรามาเจออะไรเอ่ย เรามาเจอพวกป่าจากป่าชายเลนใช่ไหมครับ ล่องมาก็มาเจอป่าชายเลนเราก็จะเห็นอะไรครับ เราไปดูอะไรมาเมื่อกี้ เป็นน้ำตาลจากยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย อันนี้ก็จะเป็นตัวผลผลิตภัณฑ์นะครับของ พี่น้องชุมชนที่อยู่ริมคลองนะฮะก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ได้มาจากทรัพยากรป่าจากต้นจากนั่นเองก็คือป่าชายเลนนั่นเองนะครับ การดูแลลำน้ำซึ่งทำให้เกิด ธรรมชาติที่สมบูรณ์ขึ้นมานะครับ พอมา ชายทะเลนะครับ เราก็มีอาหารทะเลบนโต๊ะตรงนี้นะครับ อย่างเช่นเราก็มีห่อหมกนะครับปลาทะเล มีปูม้านะครับ มีปูไว้ให้เราได้ชิมนะครับ แล้วก็มีอันนี้ก็คือเป็น จานเด็ดเลยนะครับ ก็คือผัดฉ่า ทะเลรวมเลยนะครับ ก็คือจะหมึกหอยกุ้งปูปลาอะไรอยู่ในจานนี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็ มาเที่ยวที่นี่ นะครับ ก็จะครบทุกเรื่องราวตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำภูผาสู่มหานทีที่บ้านของน้องๆของพวกเรานะครับมีความอุดมสมบูรณ์นะฮะงั้นน้องๆเชิญคน ต่างถิ่นหรือคนข้างนอกเนี่ยมาเที่ยวบ้านเรากันหน่อยเอาแต่
ก็มาเที่ยวกันเยอะนะคะ อาหารที่นี่อร่อยมากเลยค่ะ
มากันเยอะๆนะคะ ขอให้มาเที่ยวที่นี่กันเยอะๆนะคะ มาเที่ยวกันเรื่อยๆเลยค่ะ
ที่นี่เป็นที่น่าอยู่มากๆเลยค่ะ อุดมสมบูรณ์มากมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับมาเที่ยวที่ชุมชน บางสนแล้วก็อำเภอปะทิวของเรานะครับมาชมธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็มาลิ้มรสอาหารอร่อยๆกันนะครับ
อย่าลืมมาท่องเที่ยวที่นี่กันเยอะๆนะคะ เพราะว่ามีทั้งผลิตภัณฑ์แล้วก็มีหลายๆอย่างให้เรามาท่องเที่ยวทั้ง
อันนี้คือ เส้นทางท่องเที่ยวคลองบางสนนะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยชุมชนนะครับโดยมี สภาองค์กรชุมชน เป็นแม่งานหลักนะครับ บนเส้นทางส่งเสริมการท่องเที่ยวนี้นะครับพร้อมกับน้องๆที่จะมาช่วย โปรโมทนะฮะและให้น้องๆได้รู้จักนะครับ ธรรมชาติรู้จัก สิ่งแวดล้อมรู้จักเรื่องของการท่องเที่ยว บนเส้นทางนี้นะครับเพราะฉะนั้น บริบทของสภาองค์กรชุมชนนะครับมีบทบาทในการเป็นโซ่ข้อกลางหรือเป็นการส่งเสริมให้กับชุมชนได้ก้าวเดิน ทั้งส่งเสริมผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ส่งเสริมเรื่องท่องเที่ยวคลองบางสนนะครับเชิญทุกท่านนะครับช่องทางการติดต่อ 0807791650 หรือเฟซ Facebook โฮมสเตย์บ้านไม้ชายคลองกลุ่มท่องเที่ยวโดยชุมชนตำบลบางสนครับ
ครับ ก็ขอนำเสนอสำหรับกิจกรรม เกี่ยวกับภูมินิเวศ3ตำบล ในวันนี้ก็มีทะเลซับ บางสน แล้วก็ตำบลชุมโคนะครับ ในวันนี้ก็ได้นำ คณะนักเรียนนะครับจากตัวแทน3ตำบล ในพื้นที่ เพื่อที่จะไป ศึกษา เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับกิจกรรมของ ชุมชน ซึ่งเป็นการนำเสนอ ของดีของแต่ละ ชุมชนนะครับซึ่ง คลองบางสนนี้ก็จะเป็นที่มาของ การเชื่อมโยง ภูมินิเวศ ที่มีการ เอื้อนะครับก็คือ ถ้าพูดในแนวกว้างๆหน่อยก็คือจากต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ ปลายน้ำ งานทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับก็ เกิดขึ้นได้ด้วยแรงผลักดันของสภาองค์กรชุมชนประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลชุมโค ประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลทะเลซับ ประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลบางสนนะครับที่ ร่วมกับผลักดันนะครับครับกับผมเองในฐานะตัวแทนของ ภูมินิเวศ3ตำบลทะเลซับชุมโคและ บางสน ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ล่วงหน้านะครับ หากมีโอกาสก็ได้มาเยี่ยมชม ชุมชนบ้านเรานะครับ มีความภูมิใจมากขอเรียนเชิญนะครับขอบคุณครับ